ดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องตาทนคนบ้านนอก แล้วก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการเข้ามารับชมนะครับ ช่วงนี้ ยังวนเวียนอยู่กับการเผาถ่านอยู่นะครับทุกท่าน วันนี้ก็จะมาทำเตาใหม่ครับทุกท่านโดย ผมจะทำไปอย่างช้าๆเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอาจจะพูดลักษณะกระตุกกระตักวนไปวนมาพูดซ้ำๆสำเนียงเสียงอักขระไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับทุกท่าน เตานี้ก็เป็นภูมิปัญญาเป็นองค์ความรู้ของท่านอาจารย์เปียกนะครับเจ้าของวนเกษตรเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว ผมก็ได้นำมาต่อยอดมาทำครับก็ถือว่า ดีนะครับได้ได้ทานตามที่อาจารย์ท่านแนะนำไว้ เอามาเผยแพร่ใน YouTube นะครับผมก็เลยนำมาทำนะครับ ทุกท่านนี้ก็เป็นฐานของเตาผีเตาดินนะครับ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ สองลำนะครับปัก ให้ตรงกันแล้วก็นำไม้ไผ่อีกลำหนึ่งมา มาผูกกันไว้เพื่อเป็นที่ยึดโยงท่อ ใยหินตรงนี้นะครับที่จะเป็นท่อระบายควันปล่องระบายควันนะครับทุกท่าน ท่อนี้ผมก็ซื้อมาประมาณสามปีแล้วนะครับ ความยาวน่าจะประมาณเมตรยี่สิบหรือเมตรห้าสิบผมจำไม่ได้ก็ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับทุกท่าน ก็ถือว่าใช้ได้นานนะครับแค่แค่นี้ที่การลงทุนส่วนนี้ก็เป็นก้อนหินที่หาได้ทั่วๆไปบริเวณในสวนนะครับทุกท่านเอาเป็นกั้นกำแพงเพื่อให้ไม่ไม่ให้ดินนี่มาฝั่งนี้นะครับเวลาเราเรียงไม้ก็เรียงไม้ให้ชนหินแล้วก็ทำเป็น คล้ายๆถ้ำนะครับทุกท่านตรงนี้นะครับเพื่อให้ ควันเข้าตรงนี้ผมไม่ได้ขุดหลุมนะครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะ ทำให้ทุกท่านดูเป็นเป็นขั้นเป็นตอนนะครับจะทำเป็นร่องระบายคล้ายๆคลองไส้ไก่เล็กๆนะครับเพื่อให้ควันเขาลอดไปในท่อนี้นะครับตัวนี้ทำไมต้องยื่นออกมาใช่ไหมใช่ไหมครับทุกท่านอาจจะสงสัยเพื่อป้องกันเวลาที่ เราเผาถ่านไปแล้วในดินมันจะได้ไม่ยุบไม่ไปอุด รูระบายควันที่จะออกไปจากท่อนะครับบางทีก็ดินไปอุด อุดรูระบายควันนะครับร่องระบายควันก็ทำให้ไฟในเตาเราดับได้นะครับทุกท่านก็เลยทำอย่างนี้ หรือท่านที่คิดจะทำเป็นจริงจังก็สามารถที่จะใช้ อิฐบล็อกนะครับมาก่อเป็น กำแพงแบบนี้ก็ได้นะครับอย่างนั้นก็จะมั่นคงแข็งแรงแต่แบบนี้ว่าเวลาเราเลิกเผาแล้วเราก็สามารถที่จะรื้อทิ้งได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับเชิญมาข้างหลังครับทุกท่าน เราก็จะนำดินนะครับ นำดินมากลบตรงนี้บริเวณที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับ ความสูงก็ให้ได้ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ ก็เราก็ทยอยทำไปเรื่อยๆ พอผ่านไปหนึ่งปีผ่านไปหนึ่งฝนหนึ่งปีนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีหญ้ามีวัชพืชมาขึ้นเราก็ไม่ต้องไป ทำอะไรก็ปล่อยให้พวกรากพวกอะไรเขายึดโยงดินไว้นะครับ เหมือนกับเตานี้นะครับทุกท่าน เนี่ยจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับมันจะเป็นรูปออกมาในลักษณะอย่างนี้เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เพียงแต่ว่าเราเอา เคียวมาเกี่ยวหญ้าออกนะครับนี่ผมก็ปล่อยไว้นะครับมีเถาวัลย์มีอะไรขึ้นมา ต้นหญ้าเราก็ปล่อยไว้นะครับพอถึงฤดูแล้งเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะตายไปเองนะครับหน้าฝนเขาจะเกิดขึ้นใหม่ครับทุกท่าน ผมครับทุกท่านนี่ก็เป็นการนำดินนะครับมาหลังเตานะครับขออนุญาตใช้ไม้ชี้ ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเราก็จะค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับวันเดียวอาจจะไม่เสร็จ อาจจะสองวันสามวันนะครับ บางทีถ้าเรามีเวลานี่อาจจะเอาดินมากลบตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ เราจะกลบพร้อมกันทีเดียวตอนที่เราเรียงไม้นะครับอันนี้ก็เป็นไม้หมอนนะครับ เราก็ช่องตรงนี้จะเป็นช่อง ควันที่มาจาก ทางโน้นนะครับทางที่ ที่กองฟืนนะทางโน้นเขาจะเรียกหน้าเตานะครับอันนี้ก็เป็นคลองคลองไส้ไก่หรือว่าควันที่มันจะเข้ามันจะมาเข้าตรงนี้นะครับทุกท่าน อากาศจากทางที่ผมชี้ให้ทุกท่านดูก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ อย่าให้มีอะไรมาอุดตันตรงนี้นะครับไม่งั้น ไฟในเตาเราจะดับนะครับทุกท่าน อย่าให้อะไรมาปิดกั้นมาอุดตรงนี้นะครับเป็นดินหรือก้อนหินอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเลี้ยงไม้หมอนนะครับทุกท่าน ความกว้างของเตาคือด้านนี้นะครับ สองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบไม่น่าจะเกินนี้นะครับความยาวก็แล้วแต่นะครับความยาวก็คือไปทางนี้ครับทุกท่าน ไปทางที่จอบที่กองฟืนที่ท่านเห็นนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งกว้างยิ่งยาวนะครับ มันก็จะยุ่งยาก หรือลำบากในการหาดินมากลบฟืนนะครับถ้า ยิ่งเรา ดินที่เราจะนำมากลบมันอยู่ไกลเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียเวลาไปอีกนะครับทำให้ เราใช้เวลามากไปอีกแต่ว่าของผมเนี่ยเอาดินใกล้ๆตรงนี้ครับทุกท่าน ผมก็จะทยอยที่ทุกท่านเห็นนะครับผมก็จะค่อยๆปรับมันก็ใกล้นะครับทำ เล่นๆสนุกสนานไปเรื่อยไม่ซีเรียสเคร่งเครียดอะไรนะครับเดี๋ยวมันก็จะเสร็จเป็นรูปเป็นร่างเองนะครับอันนี้ผมก็จะพยายามค่อยๆทำไปทีละนิดละหน่อย จะนำปัญหาที่มัน ที่ประสบมานะครับมาปรับเปลี่ยนแก้ไขภายในเตานี้เลยนะครับจะสังเกตว่าข้างๆนี่ผมจะไม่ขุดนะครับทุกท่านผมจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยเพราะว่ายังไงเราก็จะต้องนำดินมากลบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นผนังเป็นคันไปเองนะครับ ตามประสบการณ์ที่ทำมาบ่อยๆร่องตรงนี้ก็ไม่ต้องลึกครับทุกท่านขุดขอให้เป็นรู้ว่ามันเป็นร่องเดี๋ยวเพราะว่าเราเผาไปเรื่อยๆเรื่อยๆในดินตรงนี้มันก็จะร่วนซุยนะครับเวลานั้นเราก็จะมาปรับแต่งหลุมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะลึกไปเองจะกว้างไปเองนะครับแต่ไม่ควรที่จะให้กว้างนะครับ ลึกได้แต่อย่าให้กว้างนะครับทุกท่าน เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเรียงฟืนนะครับให้ทุกท่านได้ดูท่านตอนนี้ก็ได้เรียงไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเตาในลักษณะแบบนี้ต้องมี ทางเข้าของอากาศนะครับจะใช้เป็นเหล็ก แป๊บกลมหรือเหล็กกล่องก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้เหล็กกล่องต่อจาก แป๊บกลมๆนะครับสอดเข้าไปใต้โน้นนะครับก็ความยาวก็แล้วชักเมตรยี่สิบหรือเมตรห้าสิบก็ได้หรือหนึ่งเมตรก็ได้นะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เขาเผาก็ทิ้งข้างทางผมก็ไปดึงมานะครับ เราก็จะเรียงเป็นไม้แห้งไม้หมาดไม้เล็กมา เล็กกลางใหญ่แล้วครับหรือว่าระดับใกล้ๆเคียงกันนะครับก็เรียงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับทุกท่าน ก็เรียงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ พอให้ใช้ได้นะครับทุกท่านหลังจากที่เรียงไม้เสร็จแล้ว เราก็จะหาหญ้าหรือฟางนะครับ หรือแถวๆบ้านทุกท่านที่เขาทำ อ้อยเขาตัดอ้อยก็ไปขอใบเขามาคลุมได้ครับทุกท่านคลุมให้หนาให้ ปิดให้หมดเลยนะครับเพื่อเวลาเราเอาดินมากลบ ต่อไปเราจุดไฟนี่ ความหนาของหญ้าหรือฟางนี่มันจะช่วย ไม่ให้ดินมันยุบเข้าไปในไม้นะครับจะทำให้ไฟดับได้นะครับทุกท่าน ปิดให้มาคลุมถึงผนังตรงนี้นะครับปิดให้มิดเลยนะครับทุกท่านให้หนาให้แน่นให้หนาไว้นะครับ หญ้าที่หนาๆจะช่วยป้องกันดินไม่ให้มา ทะลุลงมาถึงไม้ถึงฐานได้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ ให้ เตาดิน ของเรานี่มันดับกลางคันนะครับทุกท่าน ประมาณนี้ก็พอนะครับหลังจากนี้ก็จะ นำเศษหญ้ามาคลุมแล้วก็จะหาดินมา กลบนะครับทุกท่านครับทุกท่านนี่ก็มาถึงขั้นตอนการเอาหญ้านะครับหญ้าแห้งมาคลุมกองไม้กองฟืน คลุมให้หนาเลยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทยอยขุดดินนะครับ มากลบ เตาถ่านใหม่ของเรานะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับทุกท่าน งานที่โกยดินหรือว่าเอาดินมากลบเตาถ่านนี่อาจจะใช้ระยะเวลา ที่นานพอสมควรนะครับดิน ถ้าเป็นไปได้ทำให้ละเอียดร่วนซุยได้ก็จะดีนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นก้อนอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราเผาบ่อยๆเข้าเดี๋ยว ดินพวกนี้มันก็จะแตกย่อยเป็นละเอียดไปเลยนะครับส่วนที่ เป็นก้อนเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรนะครับ ทุกท่านเผาบ่อยๆเดี๋ยวก็จะละเอียดไปเองนะครับ แต่ว่าดินนี้ ต้องเริ่มจากฐานล่างนี่ขึ้นไปก่อนนะครับ ค่อยๆ เอาบุ้งกีครับทุกท่าน เอามาใส่ทีละนิดทีละนิดปรับให้เสมอกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆใส่ให้หนานะครับ ทุกท่าน ฝั่งนี้ก็จะนำดินมาใส่เหมือนกันนะครับ มากลบเหมือนกันนะครับ ทุกท่านหลังจากที่เรานำดินมากลบ ฟืนที่เราเรียงไว้แล้วนะครับแล้วก็เหลือส่วนหน้าเตานี้ไว้ นิดหนึ่งนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่าผมไม่ได้คลุมหญ้าเนื่องจากว่า ผมได้จุดไฟไปแล้วให้ไฟเขาติดหน้าเตาให้ดีนะครับแล้วค่อย นำ ถังบัวแล้วก็กระป๋องน้ำที่มีน้ำนะครับนำฝังบัวฝักบัวนี่ครับถังฝักบัวนี่ครับรดน้ำให้ชุ่ม หญ้าแห้งตรงนั้นนะครับให้ชุ่มแล้วก็นำมากลบนะครับ ถ้าเราเอาหญ้าไปคลุมเลยก็เปลวไฟก็จะไหม้หญ้าตรงนั้นก็เอาเว้นไว้ก่อนนะครับ จนแน่ใจว่า ไฟมันติดหน้าเตาดีแล้ว ค่อยเอา หญ้าแห้งที่ รดด้วยน้ำนั่นนะครับมาคลุมแล้วก็เอาดินกลบทีหลังนะครับทุกท่านก็อย่าลืมนะครับทุกท่าน ที่เป็นมือใหม่เหมือนผมนะครับ ท่อระบายอากาศท่อทางเข้าของอากาศตรงนี้อย่าให้อะไรมาขวางกั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษหินเศษดินก้อนหินก้อนดินใบไม้นะครับ ต้องเปิดให้โล่งไว้อย่างนี้นะครับ การสอดท่อนเหล็กเข้าไปก็ ประมาณสักสามสิบเซนก็ได้นะครับ ดินก็เตรียมไว้เยอะๆเลยนะครับเมื่อเราทำครั้งแรก ครับทุกท่านตอนนี้ก็ได้ปิดหน้าเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การเผาไหม้ถือว่า สมบูรณ์นะครับเนื่องจากว่ามี ควันไฟนี่พวยพุ่งออกมาจาก ปล่อง ควันนะครับหรือท่อระบายควันนะครับท่านที่เป็นมือใหม่เหมือนกับผม ถ้าเผาด้วยเตาผีเตาดินอาจจะมีควันเล็ดรอดออกมาจาก เตาแบบนี้ก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับอาจจะแก้ไขด้วยนำดินร่วนซุยที่หาใกล้ๆบริเวณนั้น มากลบอีกทีหนึ่งหรือจะใช้ ถังฝักบัวนะครับมารดให้หมาดๆพอหมาดๆนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหรือจะเป็นสายยางก็ได้นะครับท่านที่ มีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆอาจจะเป็นสระน้ำหรือน้ำประปาก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้นะครับมารดมาพรมเพื่อให้ เศษหินเศษดินเล็กๆเข้าไปอุดรอยรั่วนะครับหรือถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ใช้จอบครับ ทุบๆๆเข้าไปหรือจะปล่อยไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เขาก็จะหายไปเองนะครับทุกท่าน ก็เหมือนกับ ท่านที่เผาด้วยแกลบนะครับ ครับทุกท่านนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำเตาเผาถ่านแบบเตาผีเตาดินแบบโบราณนะครับ ก็ส่วนส่วนไหนที่มีควันเล็ดรอดออกมาเราก็ นำดินมาโกยมากบทับได้แล้วก็ใช้จอบกระทุ้งให้แน่นนะครับ สังเกตว่าปล่องควันท่อระบายควันนั้นก็ ควันจะออกมาเยอะพวยพุ่งมาเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเผาไหม้ที่ดีที่สมบูรณ์นะครับก็ คลิปนี้ก็เป็น เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่อยากจะลองหัดเผา อาถ่านด้วยเตาผีเตาดินดูนะครับไม่ต้องทำเตาใหญ่ก็ได้ทำเล็กๆก็ได้ครับลอง ศึกษาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับมันก็มีปัญหาแตกต่างกันไปแต่ละอย่างแต่ละเตา ไม่สามารถที่จะนำมาพูดได้ซะทั้งหมดนะครับ มันต้องอาอาศัยในการฝึกฝนในการทำแล้วก็การสังเกตนะครับ ทำเป็นแบบสนุกสนานในเวลายามว่างก็ได้นะครับทุกท่าน ก็อาจจะมีหลายหลายหลายๆเรื่องที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่ได้กล่าวถึงนะครับก็ เอาที่สำคัญสำคัญมาบอกนะครับทุกท่าน ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเนื้อหาสาระประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมวิดีโอจนจบหากมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะอย่างไรก็ให้ท่านแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ